สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนนั้นจะได้ปฏิญาณตนนะครับ หรือว่าจะได้ปฏิบัติตนเนี่ยนะครับ ในการอยู่ในศีลในธรรมกัน ในห้วงของเทศกาลเข้าพรรษานะครับ คุณผู้ฟังครับ ตลอด สาม เดือนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเข้าพรรษาเนี่ยนะครับ มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนที่ดีนั้นควรจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังนั้นไปรับฟังนะครับ สกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับเรื่องราวของวันเข้าพรรษานะครับ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ
วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือเรียกกันติดปากโดยทั่วไปว่าจำพรรษานั่นเอง เข้าพรรษาแปลว่าพักฝนหมายถึงพระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝนโดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาลมีหน้าที่จะต้องไปจาริกโปรดสัตว์และเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำแม้ในฤดูฝนชาวบ้านจึงตำหนิว่าไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นๆจนเสียหายพระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ตลอดระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝนโดยแบ่งเป็น ปุริมพรรษาหรือวันเข้าพรรษาแรกเริ่มตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี หรือถ้าปีใดมีแปดสองครั้งก็เลื่อนมาเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลังและออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ปัจฉิมพรรษาหรือวันเข้าพรรษาหลังเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองอย่างไรก็ตามหากมีกิจธุระคือเมื่อเดินทางไปแล้วไม่สามารถจะกลับได้ในวันเดียวนั้นก็ทรงอนุญาตให้ไปแรมคืนได้คราวหนึ่งไม่เกินเจ็ดคืนเรียกว่าสัตตาหะ หากเกินกำหนดนี้ถือว่าไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษา จัดว่าพรรษาขาด สำหรับข้อยกเว้นให้ภิกษุจำพรรษาที่อื่นได้ โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา เว้นแต่เกินเจ็ดวัน ได้แก่ หนึ่ง การไปพักรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย สอง การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ สาม การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด สี่ หากทายกนิมนต์ไปทำบุญ ก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ นอกจากนี้ หากระหว่างเดินทางตรงกับวันหยุดเข้าพรรษาพอดี พระภิกษุสงฆ์เข้ามาทันในหมู่บ้าน หรือในเมือง ก็พอจะหาที่พักพิงได้ตามสมควร แต่ถ้ามาไม่ทัน ก็ต้องพึ่งโคนไม้ใหญ่เป็นที่พักแรม ชาวบ้านเห็นพระได้รับความลำบากเช่นนี้ จึงช่วยกันปลูกเพิง เพื่อให้ท่านได้อาศัยพักฝน รวมกันหลายๆองค์ ที่พักดังกล่าวนี้ เรียกว่าวิหาร แปลว่าที่อยู่สงฆ์ เมื่อหมดแล้วพระสงฆ์ท่านออกจาริกตามกิจของท่าน ครั้งถึงหน้าฝนใหม่ ท่านก็กลับมาพักอีก เพราะสะดวกดี แต่บางท่านอยู่ประจำเลย บางทีเศรษฐีมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็เลือกหาสถานที่สงบเงียบ ไม่ห่างไกลจากชุมชนนัก สร้างที่พัก เรียกว่าอาราม ให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ดังเช่นปัจจุบัน ทั้งนี้โดยปกติเครื่องใช้สอยของพระตามพุทธานุญาตให้มีประจำตัวนั้น มีเพียงอัฐบริขาร อันได้แก่ สบง จีวร สังฆาติ เข็ม บาตร รัดประคต หม้อกรองน้ำ และมีดโกน และกว่าพระท่านจะหาที่พักแรมได้ บางทีก็ถูกฝนต้นฤดูเปียกปอนมา ชาวบ้านที่ใจบุญจึงถวายผ้าอาบน้ำฝน สำหรับให้ท่านได้ผลัดเปลี่ยนและถวายของจำเป็นแก่กิจประจำวันของท่าน เป็นพิเศษในวันเข้าพรรษา นับเป็นเหตุให้มีประเพณีทำบุญเนื่องในวันนี้สืบมา อย่างไรก็ตาม แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของพระภิกษุ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำบุญรักษาศีลและชำระจิตใจให้ผ่องใส ก่อนวันเข้าพรรษา ชาวบ้านก็จะไปช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะ ซ่อมแซมกุฏิวิหาร และอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษา ก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตร ถวายเครื่องสักการะ ดอกไม้ ธูปเทียน และเครื่องใช้เช่น สบู่ ยาสีฟัน เป็นต้น พร้อมฟังเทศน์ ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีลกันที่วัด บางคนอาจตั้งใจงดเว้นอบายมุขต่างๆ เป็นกรณีพิเศษ เช่น งดเสพสุรา งดฆ่าสัตว์ เป็นต้น อันหนึ่ง บิดามารดามักจัดพิธีอุปสมบทให้บุตรหลานของตน โดยถือกันว่าการเข้าบวชเรียนและอยู่จำพรรษาในระหว่างนี้จะได้รับอานิสงส์อย่างสูง นอกจากนี้ยังมีประเพณีสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย คือประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา ประเพณีที่ทำกันมาเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษา ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณกาล การหล่อเทียนเข้าพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในระยะเข้าพรรษา พระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าเย็น และในการนี้จะต้องมีธูปเทียนจุดบูชาด้วย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษา สำหรับให้พระภิกษุจุดเป็นการกุศลทานอย่างหนึ่ง เพราะเชื่อกันว่าในการให้ทานด้วยแสงสว่างจะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญา หูตาสว่างไสว ตามชนบทนั้น การหล่อเทียนเข้าพรรษาทำกันอย่างเอิกเกริกสนุกสนานมาก เมื่อหล่อเสร็จแล้ว ก็จะมีการแห่แหนรอบพระอุโบสถสามรอบ แล้วนำไปบูชาพระตลอดระยะเวลาสามเดือน บางแห่งก็มีการประกวดประขัน การตกแต่ง มีการแห่แหนรอบเมืองด้วยริ้วขบวนที่สวยงาม โดยถือว่าเป็นงานประจำปีเลยทีเดียว กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา หนึ่ง ร่วมกิจกรรมทำเทียนจำนำพรรษา สอง ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร สาม ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา รักษาอุโบสถศีล สี่ อธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ
ก็เป็นเรื่องราวของความสำคัญของวันนี้แหละครับวันเข้าพรรษานะครับคุณผู้ฟังครับทีนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับได้มีการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี ผ่านกิจกรรมปลูกต้นไม้คู่ชีวิตนะครับโดยให้นักเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดเนี่ยได้ซึมซับแล้วก็ผูกพันกับการอนุรักษ์ต้นไม้และสิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกต้นไม้เนี่ยคนละหนึ่งต้นแล้วก็ดูแลรักษาตลอดระยะเวลาการศึกษานะครับที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบเดียวนี้ตลอดไปนะครับโดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยได้ลงนามประกาศเจตนารมณ์เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า Statement of Commitment to Sustainable Thailand นะครับร่วมกับผู้ประสานงาน ยู เอ็น ประจำประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อให้ทุกจังหวัดเนี่ยเป็นแนวหน้าแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งสิบเจ็ดข้อนะครับก็คือ Sustainable Development Goals เนี่ยนะครับร่วมกับทีมงานของ ยู เอ็น หรือว่าองค์การสหประชาชาติและก็ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งในท้องถิ่นและชุมชนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนอันนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งการลงนามประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ก็นับเป็นสิ่งที่ในส่วนของบุคลากรของกระทรวงมหาดไทยทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันทำสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้อันเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับและพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเห็นถึงความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะเกื้อกูลทำให้ทรัพยากรน้ำอันมีค่าอันมีความหมายต่อชีวิตคนไทยและชาวโลกเนี่ยได้อุดมสมบูรณ์ดังพระราชดำรัสนะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่าซึ่งก็ได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอันสะท้อนให้เห็นแก่นของการที่จะทำให้วัฏจักรของน้ำเนี่ยสมบูรณ์ก็คือการทำระบบนิเวศให้สมบูรณ์สอดรับกับเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะครับรวมไปถึงแนวพระราชดำริที่สะท้อนผ่านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่มุ่งส่งเสริมให้มีความเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของพันธุกรรมพืชและทรัพยากร ด้วยการร่วมคิดร่วมปฏิบัติจนเกิดประโยชน์แล้วก็มีระบบข้อมูลพันธุกรรมพืชและทรัพยากรสื่อถึงกันได้ทั่วประเทศนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ร่วมให้พันธสัญญาในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก นะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วปีหกสี่เนี่ยนะครับที่เมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักรนะครับโดยเรียกร้องให้ทุกประเทศเนี่ยร่วมกันดูแลรักษาโลกเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยไม่มีแผนสองในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศนะครับเพราะว่าเราไม่มีโลกที่สองนั่นเองซึ่งก็เป็นบ้านของพวกเราทุกคนซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้วก็ไม่มีนะครับคุณผู้ฟังครับนอกจากนี้แล้วทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยยังบอกอีกนะครับว่าเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่สิบสามนะครับก็คือ Climate Action นะครับดำเนินมาตรการเร่งด่วนเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบังเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนจึงได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดและในฐานะนายกรัฐมนตรีของจังหวัดที่เป็นผู้นำของจังหวัดเนี่ยนะครับบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการสถานศึกษาทุกแห่งแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จัดหาพื้นที่สาธารณะอย่างเช่นวัดโรงเรียนป่าชุมชนสวนสาธารณะป่าชายเลนหรือสถานที่ที่เห็นว่าเหมาะสมเพื่อจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้คู่ชีวิตนะครับของนักเรียนทุกคนในทุกโรงเรียนตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลนะครับด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยปลูกต้นไม้ในพื้นที่นั้นๆอย่างน้อยคนละหนึ่งต้นนะครับเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือนคู่ชีวิตที่จะต้องดูแลทำนุบำรุงต้นไม้นั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนนั้นทั้งไม่ว่าจะเป็นในช่วงสามปีหรือว่าหกปีเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความผูกพันแล้วก็หมั่นดูแลเอาใจใส่รู้คุณค่าคุณประโยชน์ของต้นไม้กระทั่งกลายเป็นวิถีชีวิตกลายเป็น ดี เอ็น เอ ของคนรักสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในสายเลือดเมื่อนักเรียนทุกรุ่นทุกปีเนี่ยนะครับได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมากแล้วก็ช่วยกันทำ คิว อาร์ Code เพื่อสแกนค้นหาว่าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยนะครับคือต้นอะไรมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไรก็จะทำให้กลายเป็นแหล่งศึกษาระบบนิเวศศึกษาต้นไม้พันธุ์ต่างๆชั้นยอดที่อยู่ภายในพื้นที่นะครับสอดคล้องกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยนะครับซึ่งในการปลูกต้นไม้คู่ชีวิตของนักเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดในปีแรกเนี่ยนะครับก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่จัดหาพันธุ์กล้าไม้ให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อใช้ปลูกก่อนนะครับพร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการดูแลการเพาะพันธุ์การเก็บเมล็ดพันธุ์ต้นไม้เพื่อใช้ปลูกขยายในปีต่อๆไปรวมทั้งรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนที่มีสมาชิกในบ้านในครอบครัวหลายคนอย่างเช่นทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับได้ช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อช่วยกันเพาะชำปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านหรือว่าที่พักอาศัยหรือว่านำพันธุ์ไม้จากที่บ้านเนี่ยนะครับไปปลูกในที่สาธารณะที่จัดไว้หรือว่าบางครอบครัวเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับก็สามารถนำไปแจกจ่ายผู้ที่สนใจหรือว่านำไปปลูกหรือว่าจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด